มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดส้มหมูหรือว่าแหนมหมูนั่นล่ะ แต่ว่าเป็นหมูสามชั้นนำ รอบนี้ก็คิดอยากเฮ็ดเป็นต่อนแบบเป๋ๆ นะ บัดยามเฮาทอดมันสิได้เป็นชิ้นเป็นตาแซ่บแหม เฮ็ดแหนมหั่นส่วนผสมเพิ่นบ่หลายจ้า มาเบิ่ง เตรียมหมูสามชั้นมา 1 กิโล แล้วก็ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะกับอีกเคิ่งหนึ่ง แล้วบัดนี้เฮาก็สินวดให้เกลือเพิ่นละลายซึมเข้าไปในเนื้อหมูก่อนเด้ แล้วจั่งมาใส่ส่วนผสมอื่นก็สิมีน้ำตาล ผงนัว กระเทียม เอื้อยๆ ปกติใส่ข้าวเหนียวใส่ข้าวเจ้าได้บ่ นี่ละเอื้อยสิใส่ให้เบิ่ง มื้อนี้เอื้อยก็สิใส่เป็นข้าวเจ้านี่ล่ะจ้า เพราะว่าข้าวเหนียวมันบ่มี ใส่ส่วนผสมสู่สิ่งสู่อย่างที่เตรียมไว้แล้วก็คั้น บัดนี้นวดไปจ้า ส้มหมูสิเป็นบ่เป็นหรือว่าสิเน่านี่ขึ้นอยู่กับการนวดนี่ล่ะ นวดไปโดนเติบเลยเด้ ให้เนื้อกับอันข้าวเพิ่นติดกันดีเลยล่ะ แล้วเอื้อยก็สิเอามาเรียงใส่กล่องแบบนี้จ้า แล้วก็อัดให้เพิ่นแน่นๆ เนาะ เอามือเปะๆ เพิ่นไป แรปห่อไว้หนึ่งชั้น ตามด้วยฝาปิดเพื่อบ่ให้อากาศเพิ่นเข้าไป เอื้อยก็สิพักไว้ในห้องธรรมดาเฮานี่ล่ะ 2 คืน ส้มเพิ่นก็เริ่มเป็นละ แต่หากถ้าผู้ใดมักส้มกว่านี้ก็เอาไว้ต่อไปจ้ะ แต่เอื้อยนี่ถือว่าได้การละ ส้มนิดหน่อย ตั้งน้ำมันขึ้นให้ฮ้อน ใส่ไฟกลางๆ เด้อ อย่าใส่ไฟแฮงหลาย แล้วก็เอาส้มหมูเฮานี่ลงไปทอดจ้ะ ใจเย็นๆ เอื้อยๆ มันตุ้มบ่ล่ะ แน่นอนจ้ะ มีบ้าง เพราะว่ามันมีหนังหมูนะ มันก็สิตุ๊บตับตุ๊บตับเล็กๆ น้อยๆ พอได้เจ็บปวด อย่าลืมทอดพริกแห้งใส่นำเด้อ แนวมันแซ่บมันจวด แล้วก็ทำการสวบเข้าไป แซ่บหลาย very good.